สวัสดีครับท่านผู้ชมที่คิดฮอดคิดถึงของรายการบ่าววุฒิชัยพาม่วนพาเลาะนะครับ มื้อนี้มีโอกาสดีนะครับได้มาเยี่ยมมายาม เครือข่ายเกษตรกรโคกผักกูดโป่งแดงนะครับหรือว่าวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรโคกผักกูดโป่งแดงนะครับ สำนักงาน ที่ตั้งนะครับตั้งอยู่ที่209หมู่ที่9บ้านโนนทองตำบลโนนแดงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ มื้อนี้เป็นโอกาสดี บ่าววุฒิชัยได้เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ลงหน้าเหตุการณ์ผลิตในปีการผลิตนี่เอามาเป่าทำความสะอาดนะครับมื้อนี้เลยถือโอกาสมาเรียนรู้มาเบิ่งกระบวนการเฮ็ดงานของกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนโคกผักกูดโป่งแดงว่ามีวิธีการเฮ็ดงานจังไดมื้อนี้ บ่าววุฒิชัยสินำพาไปพ้อกับประธานกลุ่มประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนโคกผักกูดโป่งแดงนะครับ ก็คือผมเอิ้นเล่าหน้าเนาะหน้าสาครทับทิมใส ไปพบกับเราเลยได้เลยครับครับตอนนี้ผมก็อยู่กับประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรโคกผักกูดโป่งแดงแล้วนะครับ ผมตีให้แนะนำตัวเองเลยนะครับกับท่านผู้ชมนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกับผมนายสาครทับทิมใสครับ เป็นเกษตรกร100%ครับเป็นเพิ่นให้เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคกผักกูดโป่งแดง ก็ได้ดูแลอยู่ตรงนี้ครับผม
ครับมามื้อนี้เนาะก็ถือโอกาสดีเป็นวันเสาร์นะครับผมเอิ้นหน้าสาครเด้ครับหน้าสาครทับทิมใสนะครับเฮ็ดงานนำกันมาโอ้ยบ่แม่นสิเข้า10ปีเลยเด้อครับ
10 กว่าปี
10กว่าปีแล้วนะครับจากที่บ่าววุฒิชัยคุกคี อยู่ในงานพัฒนาที่พื้นที่โคกผักกูดโป่งแดงนะครับมื้อนี้เป็นโอกาสดีวันหยุดนำแล้วก็บ่าววุฒิชัยก็ได้เอาข้าวเมล็ดพันธุ์ที่ลงนาในปีนี้นะครับมา ให้หน้าสาครนี่เป่าทำความสะอาดเมล็ดลีบทำความสะอาดเม็ดหญ้าออกเพื่อว่าเฮาจะเอา ไปหว่านในฤดูกาลที่ฮอดนี้นะครับอ่ะวันนี้บ่าววุฒิชัยสิขอถามหน้าสาครเนาะที่ไปที่มาของสิ่งต่างๆในการพัฒนาในโคกผักกูดเฮาบ่ว่าสิเป็นโรงสี โรงสีข้าวกล้องโรงสีข้าวชุมชนหรือว่าลานตากฉางข้าวรถเกี่ยวของเฮานี่เป็นไปจังไดมาจังไดเฮาไปเข้าร่วมโครงการจังไดหรือว่าเฮามีการพัฒนาจังไดจังค่อยได้สิ่งหมู่นี้มาแล้วเฮา มีขบวนการเฮ็ดงานกับพี่น้องสมาชิกจังไดครับ
ครับโอ้ตรงนี้ก็ต้องขอบก่อนอื่นเนาะต้องขอบคุณบ่าววุฒิชัยหลายๆ ที่ผ่านมาก็ได้เห็น อยู่ทาง Facebook เนาะแล้วก็
ครับ
พาเที่ยวพาเลาะอยู่รอบนอกเนาะ
ครับ
พาเที่ยวพาเลาะอยู่รอบนอกอยู่ฐานการผลิตของพี่น้องเนาะ
ครับ
ของพี่น้องสมาชิกเครือข่ายโคกผักกูดโป่งแดงก็เห็น รูปแบบเห็นเบื้องหลังการผลิตในรูปแบบอินทรีย์แล้วก็มีป่าวนเกษตรอย่างหลายๆแนว
ครับผม
ก็มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้เข้ามาอีกระดับหนึ่ง
ครับ
คือเป็น ในนามกลุ่ม
ครับ
ตรงนี้เป็น กลุ่ม ที่ตั้งกลุ่มของโคกผักกูดโป่งแดง
ครับ
คือว่าตรงนี้เขาเฮ็ดงานแบบผลิต ตรงนี้ถือว่าแปรรูป
อ๋ออันฐานที่ผมไปเบิ่งบ่ว่าจะเป็นอินทรีย์วนเกษตรหม้องหั้นเป็นฐานผลิตแต่หม้องเฮาเบิ่งจุดนี้จุดกลุ่มนี่คือฐานแปรรูป
เนาะ ครับแม่น แม่นครับ
นะครับสิ่งเหล่านั้นที่เข้ามาสู่จุดนี้นะครับ
ครับ ครับ แปรรูปเสร็จปุ๊บก็ต้องเชื่อมโยงไปทางตลาดอีกทีหนึ่ง
เชื่อมโยงทางตลาดเกษตรอินทรีย์ตลาดออนซอนบ่ว่าจะเป็นตลาดสีเขียวโรงพยาบาลบรบือเนาะครับเนาะอันนั้นคือปลายน้ำ
แม่นครับ ครับครับครับ ครับ ครับครับ ครับ
ว่าไงผมพาพี่น้องไปม่วนไปเลาะไปเบิ่งต้นน้ำแล้วหม้องนี้มาเบิ่งกลางน้ำบัดนี้
ครับ
ของมื้อนี้เนาะมาเบิ่งกลางน้ำเฮาว่าเฮาจะมีกระบวนการขั้นตอนจั่งใดนะครับ
ครับ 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 ปลายน้ำคือตลาดตลาดเนี่ยเราก็ยังบ่พอเราก็ยังเชื่อมโยงเครือข่ายพี่น้อง
อ่า
ภายนอกนำ
อ่า
เนาะคือตรงนี้ก็คือ เป็นที่ตั้งกลุ่มก็มีคุรุภัณฑ์หยังหลายแนว
ครับ
เนาะก็ส่วนทางนั้นก็เป็นโรงสีข้าวกล้อง
ครับ
ซึ่งทางสบก ได้สนับสนุนมา
ครับ
เนาะก็ส่วนนี้นะครับส่วนนี้ก็เป็น เข้าร่วมโครงการเกษตรอินทรีย์ครบวงจรของเกษตรจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
ก็คำว่าเกษตรอินทรีย์ครบวงจรก็คือ ต้องมี คุรุภัณฑ์มีโรงสีเนาะ
ครับ
โรงสีตรงนี้ก็มีข้อดีหลายแนว
อืม
เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งว่าข้อดีหยังแหน่เนาะ
ครับ ครับครับ
มีโรงสีแล้วก็มีรถเกี่ยวข้าว
อืม
มีรถเกี่ยวข้าวแล้วก็ต้องมีฉางข้าวเก็บข้าวเปลือกที่มีคุณภาพเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีลานตาก
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็เราก็จะเชื่อมโยงตลาดในการส่งออก
ครับ
นี่คือเกษตรที่ครบวงจรเนาะ
บัด บัดนี้บ่าววุฒิชัยขอถามนะสักวันจักหน่อยแหน่นะครับว่า วิสาหกิจชุมชนหรือว่าเครือข่ายโคกผักกูดโป่งแดงเนี่ยเฮ็ดงานนำหน่วยงานใดแหน่จั่งค่อยมาถึงจุดนี้ได้10กว่าปีแล้วนะครับที่อยู่กับ พี่น้องอยู่กับสมาชิกของเรา มีหน่วยงานใดลงมาเฮ็ดงานพัฒนามาส่งเสริมหนุน
โอ้ ครับครับ
ของโคกผักกูดแหน่ครับ
ครับตรงนี้ก็ต้องขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานก็ถือว่าตรงนี้เป็น เครือข่ายโคกผักกูดโป่งแดงก็ถือว่าเป็นช้างเนาะเป็นช้างตัวใหญ่
ครับ อ่า
ซึ่ง หลายๆหน่วยงานมาช่วยกันปั้น
ครับ
มาช่วยกันเติม มาช่วยกันปั้นช้าง
ครับ
เฮ็ดจั่งใดสิเป็นช้างที่สมบูรณ์แบบ สวยงามได้
ครับ
ก็มีหน่วยงานสบก
ครับสปก.
ที่เป็นแม่นครับที่เป็น
มหาสารคามนะครับ
แม่นสบกจังหวัดมหาสารคามที่มาเป็นหน่วยงานหลักที่มาบุกเบิกที่สิ
ครับ อ่า
เฮ็ดให้
เริ่มต้นบุกเบิกตั้งแต่โครงการคฟป.
แม่นครับ
โครงการใจกล้าเนาะที่ผมเคยนำเสนอในคลิปแรกๆผ่านมาแล้วนะครับ
แม่นครับ ครับครับครับก็มีสบก
ครับที่สปก.
เป็นหน่วยงานหลักแล้วก็
หน่วยงานหลัก
อันนี้ก็
ผู้มาก่อร่างสร้างโตสร้างทางไว้ทางไว้ให้ในการพัฒนา
แม่นครับแล้วก็มีเกษตรจังหวัด
ครับ
มีเกษตรแล้วก็ มีเกษตรจังหวัดแล้วก็มี
ก็มีสำนักงานเกษตรจังหวัด
ครับมี พัฒนาชุมชน
สำนักงานพัฒนาชุมชน
สำนักงานพัฒนาชุมชนแล้วก็
จังหวัดพัฒนาชุมชนอำเภอ
ครับพัฒนาชุมชนอำเภอแล้วก็ มีทางมหาลัย ที่มาเติมเต็มเรื่องวิชาการ
ครับ
มหาลัยขอนแก่น
ครับ
มหาลัยมมสมหาสารคาม
หน่วยงานสถานศึกษา
ราชภัฏ ครับแม่นครับ
มมสมขก็ลงมาหนุนเสริมเรื่ององค์ความรู้ต่างๆที่เฮาบ่ทันได้มีเพิ่นก็มาให้ความรู้นะครับ
ครับครับแม่นครับครับครับ ครับ ครับครับแล้วก็ ส่วน เรื่องตลาด
ครับ
อันนี้ก็ขาดบ่ได้คือพาณิชย์จังหวัด
อ่า อ๋อ
พาณิชย์จังหวัดมหาสารคามก็พาไป
ครับ
ช็อปไปพาไปขายไป
อ๋อ
ทุกๆภาค
อันที่สโลแกนเพิ่นว่าเนาะเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด
แม่นครับแม่นครับ
<laughs> ครับ
คือเรื่องตลาดก็ต้องยกให้พาณิชย์จังหวัดที่พาเราไปแล้วก็พัฒนาชุมชนก็เติมเต็มเรื่องบรรจุภัณฑ์เรื่องโลโก้เรื่องการค้าการขายคือกัน
ครับ ครับ
นะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าพี่น้องเกษตรกรก็ถือว่าขอบคุณหน่วยงานทุกๆหน่วยงานที่มาช่วยกันเติมเต็มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขาดบ่ได้ก็คือ เกษตรและสหกรณ์
กส
แม่นครับกสแล้วก็
นะครับ อ่า
กระทรวงพลังงาน
อ๋อกระทรวงพลังงานจังหวัดนะ
แม่นครับที่มาเฮ็ดโรงอบอิหยังต่างๆให้เราที่อบเราก็สิอบสมุนไพรอบ
ครับ อ่า สำนักงานพลังงานจังหวัดนะครับ
แม่นครับแม่นขอบคุณ ทางศูนย์วิจัยข้าว ขอนแก่นนำเพราะว่า
ครับ
ทางศูนย์วิจัยข้าวขอนแก่นก็มาเติมเต็มแม่นครับมาเติมเต็ม
ศูนย์วิจัยของขอนแก่น กรมการข้าว นะครับ
กรมการข้าวแล้วก็ศูนย์วิจัยข้าวขอนแก่นมาเติมเต็มเรื่องพันธุ์ข้าว
ครับ
คุณภาพ
ครับ
มาสนับสนุนให้พี่น้องแล้วก็ ขาดบ่ได้
ครับ
คือเรื่องเมล็ดพันธุ์ดี
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือหน่วยงานที่หลายๆหน่วยงานที่มาเติมเต็ม
ครับ
ช่วยพี่น้องโคกผักกูดโป่งแดงหรือพี่น้องทั่วๆไปนะครับผม
ครับผม
คือหลายๆหน่วยงานที่กล่าวบ่ถึงเนาะ
หน่วยงานนะ ว่าง่ายว่าหลายๆหน่วยงานมาร่วมกันมาร่วมกันปั้นสร้าง
ครับ แม่นครับแม่นครับ
ตัวเดียวกัน ให้เป็นสร้างที่สมบูรณ์แบบนะครับ
แม่นแม่นครับ
ครับ
บางหน่วยงานอาจจะปั้นขาบางหน่วยงานอาจจะปั้นหัวปั้นหางปั้นโตจั่งซี้นะครับก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ ครับโอเคครับมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนาตะคอนจากดีฝ่ายยังถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทางรายการแฟนเพจของบ่าววุฒิชัยบ่ครับ
ครับก็อยากฝากพี่น้องเนาะครับก็คือ พี่น้องท่านใดอยากช่วงที่ลงนานี่เนาะก็คืออยากเป่าเมล็ดพันธุ์
ครับ ครับ
ที่เอา ไปหว่าน
ครับ
ก็เชิญได้เพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่า มันทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ได้มาตรฐานได้คุณภาพเนาะแล้วก็ หรือว่าอยากมาสีข้าวจั่งซี้ก็โรงสีเราก็สามารถบริการให้พี่น้องได้นี่คือเราต้องใช้ คุรุภัณฑ์ให้มันเกิดประโยชน์ ถึงพี่น้องให้มากที่สุดนะครับก็อยากฝากพี่น้องจั่งซี้ล่ะครับ
ครับ ครับ รายการบ่าววุฒิชัยพาม่วนพาเลาะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บ่าววุฒิชัยสิพาไปม่วนไปเที่ยวไส เอาไว้เจอกันโอกาสหน้า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ